ว้าว ดูสิครับเพื่อนๆ เราอยู่กับอะไร ตัวนี้ก็คือเจ้าหุ่นยนต์ triceratops แปลงร่างนั่นเอง เอาออกมาเลยครับ นี่ก็จะมีชิ้นส่วนตัว แล้วก็ชิ้นส่วนหาง ใส่ประกอบกันเข้าไปครับ ใช่ไหมครับ เปิดสวิตช์ครับ เอา ไปแล้ว ว้าว ดูสิครับ เห็นหน้าไหมครับ เป็นหุ่นยนต์ ตัวอะไรมีปืนด้วย เห็นไหมมีแขน มีปืน ดูนะครับ เดี๋ยวจะแปลงร่างเป็นเจ้า triceratops อีกหนึ่งที ลงมาสิครับลูก ลงมาจ้า มาแล้วนะครับ เตรียมตัวลง เตรียมตัวลง ว้าว มาแล้ว อย่างเท่เลยนะครับเพื่อนๆ ดูสิ นี่ อ่ะโอเค เรามาเล่นชิ้นอื่นต่อดีกว่า ตัวนี้คืออะไรครับ เป็นม้าโพนี่นะครับ สีสันสดใสมีไฟด้วย อืม อืม และไอตัวนี้มันเป็นเจ้าปิกาจู อืมปิกาจูไม่มีเสียง ตัวนี้ก็คือเจ้าสุนัข อันนี้ buffalo นะส่วนตัวนี้ เป็นเจ้าม้า และตัวนี้ ส่วนตัวนี้ triceratops โอเค แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย